ตัวนะคะ ว้า
โรคมายาของผู้หญิงก็คือโรคปวดหัวนี่แหละ ไม่ไปอย่าไป ดึกดื่นอย่างเงี้ยออกมาเดินเล่นอยู่ทำไมคนเดียว ในเมื่อตอนหัวค่ำคุณบอกว่าปวดหัว แล้วทำไมพอตอนดึก กลับออกมาตากน้ำค้างเล่นซะอย่างนั้น คุณหญิง ขอทีเถอะนะ อย่าทำหน้าอย่างนี้เลย ผมกลัวว่าเวลาคุณหญิงถูกแสงจันทร์แล้ว คุณหญิงจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรไปซะ ผมหวังว่าคุณหญิงไปอยู่อเมริกา คงจะหัดพูดอะไรซะบ้างนะ ที่จริงเดี๋ยวนี้คุณก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนตั้งเยอะ เลิกหันหน้าหนีมนุษย์เหมือนอย่างคุณป้าชุลีสักทีเถอะ อยู่ในโลก มันต้องหันหน้าเข้าสู่สังคม ไม่ใช่คอยวิ่งหนี
ดิฉันไม่ได้วิ่งหนีสังคม
แต่คุณหญิงชอบแอบซ่อนตัว ดูอย่างวันนี้สิ ใครๆก็หวังว่าคุณหญิงจะไปในงานทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ หรือว่าเยชนี แล้วก็ดูสิ งานเลี้ยงส่งพี่ชายคุณแท้ๆแต่คุณหญิงกลับไม่ไป วันสิกา คุณกำลังหนีใครอยู่ คุณกำลังหนีใครอยู่เหรอ
ดิฉันไม่ได้หนี แต่ดิฉันไม่อยากไป ดิฉันไม่อยากเห็นหน้าคนบางคน ดิฉันไม่อยากฝืนใจ ให้ดิฉันอยู่คนเดียวซะดีกว่าไปทรมานใจ
ทรมานใจ ทรมานใจเรื่องอะไรกัน งานเลี้ยงส่งยายชนี กับพี่ชายของคุณ คุณก็ไม่ยอมไป คุณไม่อยากเห็นความสุขของยายชนีหรือไง ไหนว่าเป็นเพื่อนรักกันไง แล้วทำไมไม่ไปแสดงความยินดีกับความสุขของเพื่อนล่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด
อ้าว ทำไมอ่ะ
ดิฉันไม่อยากไป ดิฉัน ไม่อยากเห็นคุณ ดิฉันจะไปแล้วพรุ่งนี้ และจะไม่กลับมาพบคุณอีก
แล้วทำไมคุณถึงจะไม่กลับมาพบผมอีก ทำไมเหรอ
เพราะคุณไม่ชอบดิฉัน คุณเกลียดดิฉัน คุณ ทำไมคุณไม่ทราบเลย ว่าดิฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณชนกทั้งนั้น ไม่ว่าเวลาที่คุณเจ็บ ไม่ว่าเรื่องที่ดิฉัน ยกวังอโยธยาให้พี่อบ ดิฉัน ทำเพื่อคุณชนนี เพราะคุณชนนีเป็นน้องคุณ ดิฉัน รักคุณนาชวนชื่น เพราะคุณนาเป็นแม่ของคุณ ดิฉัน รักคุณ
มนสิกา
เออเรา จะไปไหนอ่ะ
ก็คุณผู้หญิงสั่งว่าให้รีบใส่บาตรแต่เช้าเพราะว่าวันนี้คุณหนูชนนีจะออกเดินทางเดี๋ยวไม่มีเวลาใส่บาตรจะยุ่ง
ไปแล้วล่ะบ้านคงเงียบนะ
คิดถึงใคร
ก็ใครล่ะที่ไปอ่ะ
โถเอ้ยแต่สวนก็ ถ้าบ้านจะเงียบนะต้องคุณนกไปไม่ใช่คุณหนูชนนีหรอก ถ้าคุณนกไม่อยู่สักคนเดียวบ้านก็เงียบมันก็คงจะเงียบพอๆกับวังอโยธยาที่เขาว่ากันนะแต่สวนนะ
เฮ้ย
ตานก ตื่นลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
นกยังไม่ได้ขึ้นไปนอนเลยแม่
มีเรื่องอะไรต้องคิดเหรอลูก
ผมไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง ผมยังคิดไม่ตกเลยครับ
คิดไม่ตก มีเรื่องอะไรที่ตานกคิดไม่ตกทั้งคืน
เรื่องอะไรบอกแม่ได้ไหม
ยอดเขาเลิกกับผมแล้วครับ
อ้าว
อ้าว
ผมคิดไม่ตกเรื่องคุณ
ไปกันเถอะลูกจวนเวลาแล้ว
แล้วกระเป๋าล่ะคะแม่
อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไปกันเถอะค่ะคุณหญิง ไปสิคะคุณหญิง
คุณหญิงไปเดินเล่นข้างล่างกลับมาตั้งดึก
นั่นน่ะสิแม่เห็นตื่นช้าเกือบจะเข้าไปปลุกอยู่แล้วเชียว
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะทั้งพาสปอร์ตทั้งตั๋วเนี่ย
เรียบร้อยทุกอย่างครับ
บิน20 ชั่วโมงนี่ก็นานเหมือนกันนะ
คุณหญิงวันสิกา คุณหญิงไปรอผมก่อน แล้วผมจะตามไปทีหลัง
อะไรนะตานก
ตานกแกพูดอะไร
อะไร
ผมคิดตกแล้วครับแม่ ผมถึงบอกให้คุณหญิงไปรอผมก่อน แล้วผมจะตามไปทีหลัง
อะไรนะคะพี่นกว่าอะไรนะคะ
พี่บอกให้คุณหญิง ไปรอที่นั่นก่อน แล้วพี่จะตามไปทีหลัง คุณหญิงได้ยินไหมครับ ถ้าไม่ได้ยิน ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่ง